อยากจะถามทุกคนว่าตัวที่โปรดปรานที่สุดเป็นไรเดอร์ตัวไหน
ก็ต้องเป็นดีเคทละค่ะ คาโดยะซึคาสะหล่อมาก ชอบ สเปคเลย
อาร์ควันครับ
อาร์ควัน
โอ้
อาร์ควันจริงๆจะไม่ใช่พระเอกแปลงร่างตามบทเก่าแต่เนื่องจากช่วงนั้นมีการเปลี่ยนบททำให้พระเอกกลายมาเป็นแบบ last boss แทนอะไรอย่างนี้ก็เลยชอบในส่วนตรงนี้แล้วมันมีความแบบไม่ได้ดีไซน์โลกอะไรมากความเท่นี่คือให้เต็มสิบไปเลยครับ
ชอบ Kamen Rider J ครับ คือมันเป็นตัวสุดท้ายที่อาจารย์อิชิโนโมริเขาแบบช่วยสร้างด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบในความคลาสสิกชอบธีมเรื่องอะไรเงี้ยครับชอบพระเอกด้วยที่เขาแบบแสดงเป็นอ่าจูเรนเจอร์
อ่า
<chuckles> อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เป็นไรเดอร์ตัวเดียวที่ขยายร่างได้และโดนเอารุ่นน้องเอามาปู้ยี่ปู้ยำระทมที่สุดอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
ผมก็จะยกทั้งสามยุคแต่ละตัวมาเลยเลย โชวะก่อนนะผมเนี่ยผมชอบ Black อาร์ เอ็กซ์ เพราะว่าเราชอบอยู่แล้วอะไรที่แบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอร์มอะและมันมีอาวุธของมันด้วยมันมีดาบแล้วก็มีปืนแล้วก็แปลงร่าง The Best ของเฮเซสำหรับผมก็คือไดด้วยความที่ว่ามันเป็นธีมรถแล้ว
อืม
อืม
ก็ตัวเอกเนี่ยมันเป็นตำรวจอะแล้วมันเข้าเข้ากับแบบว่าไรเดอร์คอนเซปต์ก็คือมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าปกป้องผู้คนและพิทักษ์บ้านเมืองอะส่วนเรวะเนี่ย Zero One แน่นอนชอบธีมแล้วก็ชอบแบบในไฮเทคอยู่แล้วตัวละครก็แบบว่าไม่ได้จางจนเกินไปหรือไม่ได้แบบว่าเด่นจนเกินไปอยู่ในบทที่ว่ามันดำเนินเรื่องได้ดีครับผม
ชอบอีโวโตะ
อุ้ยแหวกกับคนอื่นเลยนะเนี่ย
คือผมชอบการพัฒนาของตัวมันอะจากแรกๆอะที่เป็นแบบไปเป็นลูกขี้ของไอ้ไนโรกอีกทีอะ
อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปอะเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นมันจริงๆไม่ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตัวมันเองอะเก่งอยู่แล้วแต่เพราะอย่างนั้นแหละผมก็ชอบอะครับจะว่าไงดีอะมันหลายๆอย่างด้วยแหละ
อืม
เป็นแฟนกันเมะซีซั่นห้าเปิดรับสมัครแล้ว ด้อมไหนที่ว่าดี หรือมีอนิเมะที่อยากให้รู้จัก สมัครกันเข้ามาได้เลยที่ bit dot ly slash mangmeclub และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเมาส์อนิเมะให้ถึงใจไปด้วยกัน เป็นแฟนกันเมะซีซั่นห้าเริ่ม เจ็ด กรกฎาคมนี้